ตะโกนอหอกันทั้งประเทศเลยครับเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะตำรวจเชียงใหม่เป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปวดใจไหมครับหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือคนไทยแล้วก็เป็นตำรวจเสียด้วยก็ว่าแล้วทำไมจับยากจับเย็น รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต เหตุการณ์น่าสลดหดหู่แล้วก็ปวดร้าวกับโมโหด้วย ตำรวจภูธรภาค 5 กับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ครับเขาชี้แจงนะในกรณีที่มีเพจเพจหนึ่งชื่อว่าแหม่มโพธิ์ดำเขาก็ลงภาพกับข้อความว่าตำรวจเชียงใหม่นะเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีการให้ลูกคอยดูแลระบบแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาทำโอ้โห ทรยศคนไทยกลุ่มเดียวไม่พอยังมีการชวนเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆที่ว่านี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนที่เป็นตำรวจเหมือนกันหรือว่าเพื่อนที่เป็นของลูกๆทำกันเป็นลั่นเป็นสันนะครับหลอกเอาตังคนไทย เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานว่าตำรวจภูธรภาค 5 กับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะว่าเนี่ยจับได้เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจนายดังกล่าวนะมีพฤติกรรมในการ จัดหาสถานที่ให้กับบุตรสาวครับในการติดตั้งอุปกรณ์รับส่งสัญญาณก็คือซิมบ็อก ได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือนแต่ได้รับค่าจ้างแค่เดือนเดียวก็โดนจับแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะเป็นข่าวเมื่อกรกฎาคม ปี 2567 ปีที่แล้ว แต่ทำไมถึงไม่เป็นข่าวล่ะเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นมีการปิดข่าวหรือว่าคิดว่าเป็นข่าวที่ไม่ใหญ่หรือยังไงเกิดอะไรงงไหม หลังจากที่มีการสืบสวนสอบสวนปรากฏว่าตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอออกหมายจับเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนั้นน่ะ แล้วก็นำตัวขออำนาจศาลฝากขังเพื่อไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ทั้งมีคำสั่งไล่ออกจากราชการแล้วตามคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 2 2568 เพิ่งจะ มีคำสั่งเมื่อปีนี้แหละครับต้นปี 13 มกราคม ในทางคดีก็มีการส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด 5 คนอยู่ระหว่างหลบหนีออกหมายจับอีก 2 คนนะก็ถ้าจับได้ทั้งหมดเลยจะเป็น 7 คน มีการส่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการเมื่อเดือนกันยายนปี 2567 ที่ผ่านมา อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นความเสื่อมเสียของทางตำรวจเขาก็เลยพยายามจะปิดข่าวไหมน่าจะประมาณนี้มั้ง ก็โดนจับข้อหาประมาณว่าเจ้าพนักงานเรียกรับสินบนเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต ร่วมกันทำมีใช้นำเข้านำออกหรือค้าซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคม และมีการร่วมตั้งวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตอันมีลักษณะที่เป็นการประกอบกิจการในทางโทรคมนาคมแบบที่ 3 แต่ที่เลวร้ายเลยก็คือการกระทำอันเป็นอั้งยี่ซ่องโจร ร่วมกันพยายามฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงเป็นบุคคลอื่นก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละ มีส่วนร่วมองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งมีโทษสูงสุด ถึงประหารชีวิตนะครับ แต่ว่าคดีนะตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลคดีทุจริตกับประพฤติมิชอบภาค 5 แต่ก็น่าละคำถามเดิมเพื่อนๆคิดว่าจะได้รับโทษถึงประหารไหมก็คงไม่น่าถึงหรอกเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ